เอา ป้าเขาจะบอกแล้ว มันเป็นระบบสัมผัสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อเอานิ้วสัมผัสด้านหน้าให้ขึ้นตัวเลขอะ ไปไหนก็ได้ค่ะ
อืม
หนึ่งหนึ่งสามตัวค่ะ
รหัส
ห้าสามตัว สี่เหลี่ยมค่ะ บิดแล้วผลักเข้าไปได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อืม
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้ครับ
อุ้ยแม่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้าไว้ตรงนี้
ครับ
ขออนุญาตแนะนำห้องนะคะ
ค่ะ
ขวามือเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะ เชิญค่ะ ด้านนี้เป็นปลั๊กไฟนะคะ ลมแรงหน่อยใบไม้ร่วง
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวนั่งนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ ของคุณจองหมูกระทะไว้หนึ่งชุด เดี๋ยวป้ามาเสิร์ฟให้นะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ป้าเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่6 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งสะดวกตอนไหนดีคะ
อ่า 6 โมงเย็นค่ะหนูเอา6
หก
โมงเย็นไหน
โอเค
ค่ะ
อาหารเช้าป้าเริ่มเสิร์ฟถึงที่ห้องตั้งแต่8 โมงเช้าถึง9 โมงสะดวกตอนไหนดีคะ
ค่ะ 8 โมงค่ะ
ค่ะมีกาแฟโกโก้รับเป็นอะไรดีคะ
อ่าหนูกินโกโก้เป็นจะกินกาแฟหรือโกโก้
กาแฟก็ได้
กาแฟหนึ่งโกโก้หนึ่งค่ะ
กาแฟหนึ่งโก้หนึ่งนะคะกาแฟของป้าเป็นสตาร์บัคเป็นกาแฟดำร้อนที่คุณมาปรุงน้ำตาลครีมเพิ่มนะคะ
ได้ไม่ก็เอามาปรุงเอง
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำด้านซ้ายมือเป็นห้องน้ำห้องน้ำเราเป็นแบบ
เบนมา
outdoor นะคะ
อืมห้องน้ำเอา
outdoor ทางนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแชมพูครีมอาบน้ำวาล์วตัวล่างนี่จะเป็นฝักบัว ตัวบนจะเป็น shower rain นะคะ ที่นี่ใช้น้ำอุ่นเป็นแก๊สนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีน้ำจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วอ่างแล้วน้ำมันก็
บับเบิ้ล
อยู่ลงพื้นเลยค่ะไม่ค่ะ
อ่า อ๋อ
เขาเจาะไว้เพื่อให้น้ำลงข้างล่าง
อ๋อโอเคหนูตกใจว่ามันจะไหลแบบนี้เบนมาอย่างนี้นี่มาดู
อันนี้ก็ปกติเลยนะคะ เราฆ่าเชื้อ
อืม
อันนี้เป็นไม้แขวนผ้า
อืมอันนี้น่ารักจัง
shower rain ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวด้านในเลยนะคะ
อ่า
ทางเข้า
เข้า bubble จะเข้า bubble
ออกของเรามีทางเดียวนะคะ ก่อนจะเข้าชั้นในเราต้องปิดชั้นนอกก่อนนะคะทุกครั้ง
อันนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เลยค่ะ
คือข้างใน
ตัวนี้อันนี้
ใช่ เชิญค่ะแต่อย่า
อืม
ครับ
เพิ่งเปิดด้านในนะคะ
อืมต้องปิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยว bubble มัน
ใช่ค่ะ จะยุบตัวค่ะ
จะยุบใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็ปิดปกติเลย อันนี้แก้วไวน์น้ำดื่มในตรงนี้มีไดร์เป่าผมนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่าห้ามสูบบุหรี่ข้างในแล้วก็ bubble
ใช่ก็กลัว bubble จะมา
อ๋อถ้าจะดูดก็คือต้องไปดูตรงรถใช่ไหมคะ
แต่ ค่ะ
อ๋อโอเค
ตรงนี้ถ้าเราเข้ามาแล้วเราเปิดตรงนี้ไว้ได้นะคะเพราะว่าเราปิดประตูนอกล็อกไปแล้วนะคะ
อืม
ขออนุญาตเปิดแอร์กันนะคะ
โอเค
ป้าจะมาเปิดแอร์ให้แต่วันก็กลัวแอร์สู้ไม่ไหว
อ๋อ
นี่ป้าปรับที่20ก่อนนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าหนาวเดี๋ยวค่อยปรับลง
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟรอบ bubble ห้องน้ำระเบียงนะคะสองตัวนี้นะคะ
ก็ดูแล้วมั่ง
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวตอนค่ำตอนมาเสิร์ฟหมูกระทะตอน6 โมงเดี๋ยวป้ามาเซ็ตจอแล้วก็เปิดไฟให้นะคะ
อืมครับ
จอโปรเจคเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นใช้ระบบโปรเจคเตอร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงของเขาโปรเจคเตอร์เสียงเราดีมากเลยค่ะ
โปรเจคเตอร์พาโนรามา
จ้ะ
เบาะสองอันนี้สามารถนำไปเล่นข้างนอกได้นะคะ ไปนั่งได้
ครับ
อ๋อหน้าข้างนอกได้
ค่ะเดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟแล้วคุณดิ้งรอด้านนู้นนะ
โอเคครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอเก็บกระเป๋าแป๊บนึงนะหนูเดินตามไปค่ะ
คะ ได้โอเคค่ะเดี๋ยวป้ารอค่ะ
ขอบคุณมากค่ะหนูก็อ่านวิธีที่พี่เขาส่งให้บ้างแล้วแต่ก็